สวัสดีค่ะ พี่เอชุติมานายนานะคะ อดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ หลายคนอุ้ยนับอายุกันใหญ่เลยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ อายุ ห้าสิบห้า ย่าง ห้าสิบหก แล้วค่ะ อายุขนาดนี้มีปัญหาไหมคะ มีแน่นอนค่ะ ปัญหาที่ผู้หญิงกลัวที่สุดคือ แก่โทรม
เหี่ยว ริ้วรอยผิวหน้าไม่สดชื่นไม่สดใสฝ้ากระจุดด่างดำรวมกระทั่งถึง
น้ำหนักส่วนเกินที่มากเกินไปทำให้กระดูกของเราเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหว อย่างพี่เอประสบการณ์ตรงเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยพี่เอเคยอ้วนมากๆค่ะ ช่วงเข่าพี่เอนะคะมันจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบขึ้นบันไดทีก็ปวดเข่ามากเลยค่ะ ใส่ส้นสูงไม่ได้เลยค่ะ หยุดใส่ส้นสูงเลยค่ะ จะเดินจะอะไรมีปัญหามากๆเลยค่ะ ลุกก็โอย นั่งก็โอยนั่งรถนานๆก็ปวดขา เป็นเหน็บชาเลยนะคะ พี่เอก็ต้องหาอาหารเสริมดีๆ หรือคอลลาเจนดีๆ ที่คิดว่าเป็นคอลลาเจนที่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน เป็นคอลลาเจนที่แบบเลือกแล้วมันต้องดูแลเสริมของเราเสริมกระดูกเราให้ดีที่สุด นี่เลยค่ะ Yoo Collagen ตัวนี้ค่ะ เป็นคอลลาเจน complex ถึง สี่ ชนิดนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ทานง่ายมากค่ะ ทานแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนขณะท้องว่างนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนแบบนี้เห็นไหมคะนี่พี่จะทาน สอง ช้อนเพราะอายุเยอะแล้ว ละลายง่ายค่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ หลายคนกลัวว่าเออทำจากปลาแล้วกลัวจะแบบว่ามีกลิ่นคาว อันนี้ไม่มีเลยค่ะ สามารถทานได้กับอาหารต่างๆ สมมติว่าตัวเองจะกินข้าวกินอะไรนะตัวเองเอาไปโรยในอาหารได้นะคะ
ในน้ำส้มกาแฟก็ได้นะคะกาแฟโกโก้หรือชาที่เราชอบ
จะไม่เปลี่ยนกลิ่นกาแฟนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะชงแป๊บนึงเดี๋ยวก็ละลายแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ ช่วยเรื่องกระดูก ผม เล็บ แล้วก็ผิวค่ะ สี่อย่างเลยค่ะ ห้าสิบห้าแล้วไงคะ ดูผิวสิคะ ดูหน้าสิคะ ดูผมสิคะ ดูเล็บสิคะ ตอนนี้นะคะ ปัญหาต่างๆ หมดไปเลยค่ะ ขึ้นบันไดไปไหว้พระไกลๆก็ได้นะคะ วิ่งตามเพื่อนๆไปเล่นอะไรได้หมดทุกอย่างค่ะ adventure ได้หมดค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้แบบเอนะคะ
กลัวที่จะโทรมกลัวจะแก่กลัวจะกระดูกทางกระดูกพรุนนะคะปวดเข่านะคะ
นี่เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ กับ Yoo Collagen ค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครได้ดูคลิปนี้นะคะ พี่เอมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมาฝากทุกคนค่ะ ซื้อ Yoo Collagen สองกระปุก แถมอีก สี่ ชิ้นเลยค่ะ คือซื้อ Yoo Collagen สองกระปุก แถมฟรีอีก สองกระปุกนะคะและยังไม่พอค่ะ แถมมาร์คให้อีก สอง ชิ้น รวมเป็น หก ชิ้น ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ บริการส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สั่งซื้อได้กับตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทย Yoo Collagen ค่ะ